บ้านไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัย แต่คือพื้นที่แห่งความหมายที่บอกเล่าเรื่องราวชีวิต และสะท้อนรสนิยมในแบบของคุณ วันนี้ TOSTEM ขอพาคุณมาสัมผัสโครงการ Portraitr Rama 9 กรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ บ้านเดี่ยวระดับพรีเมียมจำนวนจำกัดเพียง 26 ยูนิต ออกแบบอย่างพิถีพิถัน และเลือกใช้วัสดุคุณภาพดีในทุกองค์ประกอบ ผสานกับประตูและหน้าต่างคุณภาพสูงจาก TOSTEM เพื่อเติมเต็มประสบการณ์อยู่อาศัยให้เหนือระดับ สร้างความประทับใจตั้งแต่ก้าวแรก ด้วย GIESTA ประตูเหล็กลายไม้ที่ให้สัมผัสความเป็นธรรมชาติ แต่แข็งแรงทนทาน พร้อมฟังก์ชันความปลอดภัยระดับสูง เพื่อความอุ่นใจในทุกวันของการอยู่อาศัย ประตูหน้าต่างทุกมุมของบ้าน เปิดรับแสงธรรมชาติอย่างเต็มที่ ด้วยบานเลื่อน V+ ที่ผ่านการทดสอบมาตรฐานญี่ปุ่น ทั้งด้านการกันน้ำ กันเสียง และความทนทาน ให้คุณมั่นใจในคุณภาพ และการใช้งานที่ยาวนาน โครงการให้ความสำคัญกับคุณภาพอากาศภายในบ้าน ด้วยการเลือกใช้ AirflowSlot ช่องระบายอากาศจาก WESeries ช่วยให้อากาศหมุนเวียน แม้ในขณะที่ปิดหน้าต่าง พร้อมมุ้งกันแมลงในตัว เพื่ออากาศที่บริสุทธิ์ในทุกวัน พื้นที่ครัวมาพร้อมนวัตกรรม AirflowDoor ประตูระบายอากาศที่เปิดปิดได้ 3 รูปแบบตามความต้องการ ระบายอากาศได้แม้ในขณะที่ล็อกประตู พร้อมระแนงกันขโมย และระบบล็อกแบบขอเกี่ยวเพื่อความปลอดภัย โครงการ Portrait ไม่เพียงเลือกวัสดุที่ดีที่สุด แต่ยังให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม และความสะดวกสบายของผู้อยู่อาศัย ด้วยการติดตั้งโซลาร์เซลล์ทุกหลัง ช่วยประหยัดค่าไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพ พื้นที่จอดรถกว้างขวาง พร้อมรองรับ EV Charger ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ นอกจากนี้การจัดผังแบบ single lot ที่วางบ้านไว้เพียงฝั่งเดียวของถนนภายในโครงการ ช่วยสร้างบรรยากาศเงียบ สงบ และโปร่งโล่งเหมาะกับการใช้ชีวิตที่ผ่อนคลาย Portrait และ TOSTEM คือการผสมผสานที่สมบูรณ์แบบระหว่างสถาปัตยกรรมไร้กาลเวลากับเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตจริง สร้างบ้านที่เป็นมากกว่าที่อยู่อาศัย แต่เป็นพื้นที่ที่ให้คุณได้ค้นหาตัวตน และดีไซน์ชีวิตที่มีความหมายตามแบบฉบับของคุณ ขอขอบคุณสถานที่ โครงการ Portrait Rama 9 กรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ โดยบริษัท Open House Development จำกัด